สวัสดีค่ะวันนี้นะคะร้านต่อผมพี่นกนะคะพามาดูเคสแปลงโฉมกันค่ะวันนี้ลูกค้าซอยผมสั้นเหนือหูมาเลยนะคะอยากได้ความยาวเนินอกบนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเคสนี้จะสวยจะปังกันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะอ่าอันนี้ช่างต่อมาแล้วครึ่งหัวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเหลืออีกเยอะแค่ไหนช่างต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนอืมอันนี้นะคะเหลือครึ่งหัวแต่ก็ยังไม่เนียนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะต่อออกมายังไงให้มันเนียนเนี้ยโอ้ my god สวยมากสวยเวอร์ปังสุดเนียนสุดสวยตะลึงกันไปเลยทีเดียวอ่าลูกค้าคนไหนสนใจต่อผมแปลงโฉมแบบนี้นะคะแนะนำได้เลยร้านต่อผมพี่นกเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ